หก ราศีไหว้พระพรหมทั้งสี่ทิศกระตุ้นทรัพย์ รับดวงเฮง ดวงเศรษฐี พลังแห่งดวงบุญโยกย้าย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลด้วยค่ะ พลังแห่งดวงบุญยกย้าย แนะให้ราศีดังต่อไปนี้ ไหว้พระพรหมกระตุ้นทรัพย์ หนึ่ง ราศีสิงห์ ดวงดาวจะนำพาโอกาสให้รู้จักกับมิตรบริวารใหม่ๆ คนจากแดนไกล หรือทางออนไลน์ มีเกณฑ์รับทรัพย์ มีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขอ การเงินจะสะพัด เตรียมตัวไว้เลย จะรวยแบบไม่คาดคิด ดวงเป็นเศรษฐีใหม่อยู่ไม่ไกล สอง ราศีพฤษภ งานเข้า งานใหม่ โปรเจกต์ใหญ่ ค้าขายดี การเงินสะพัด การเดินทาง สิ่งทางไกล ต่างชาติ ต่างภาษา ขายของออนไลน์ จะนำพาเงินก้อนโตมาให้ อย่าลืมไปขอพรกับพระพรหม บอกกล่าวท่านให้ครบทั้งสี่ทิศ รอรับความปังได้เลย สาม ราศีธนู ช่วงนี้การงานก็เด่น ดวงการเงินก็ดี ความรักก็ปัง ระยะนี้ดูเสน่ห์แรง มีเกณฑ์ได้พบเจอมิตรบริวารที่ดี บางทีจะเจอความรัก หากไปขอเรื่องคู่ การเดินทางจะนำพาข่าวดีมาให้ โอกาสดีๆกำลังจะมาให้รีบคว้าไว้ สี่ ราศีกุม ดวงเริ่มกลับมาดีอีกครั้ง หลังจากที่ดูติดๆไม่ราบรื่น มาสักระยะหนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค มูเตลูแล้วจะสมหวัง มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ ทำอะไรต่อจากนี้ไปก็เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นทวีคูณ และอย่าลืมไปขอพรพระพรหมและสิ่งที่คุณนับถือ ห้า ราศีเมถุน ช่วงนี้ชาวราศีเมถุน เหมือนมีเซนส์ คิดฝันสิ่งใดมักเป็นผล สมความปรารถนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนดวง มูแล้วปัง มูแล้วรวย ดวงดี มีโชคลาภ เดินทางจะดี ออนไลน์ดี สิ่งที่อยู่ทางไกลจะนำโชคดีมาให้ และกำลังจะมีข่าวดีเข้ามาในเร็วๆนี้ หก ราศีตุล ช่วงนี้คนราศีตุลดูจะอินกับสายมูที่ไหนดีที่ไหนเด็ดจะต้องไป ถ้าไปมูแล้วขอให้ตั้งใจภาวนาอย่างแน่วแน่ ทำสมาธิให้ดี เพราะช่วงนี้ดาวเกตหนุนดวงอยู่ ขอแล้วจะได้ ขอแล้วจะสมหวัง สิ่งที่รอคอยจะสมปรารถนา ทั้งงาน เงิน และความรักมาหมด ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่ไปไหน มูเตลูให้ถูกทิศ ถูกตามดวง ทำงานหรือธุรกิจให้ถูกทางจะสำเร็จแบบก้าวกระโดดหากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ